Tmillionaire ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Monster Hunter World กับผม Tmillionaire แล้วก็น้องแอร์แล้วก็ริโก้ แล้วก็มีข่าวดีมาแจ้งผู้ชม แล้วก็ถือว่าเป็นการขอบคุณไปในตัวด้วยเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด 17 Subscribe แล้วขอบคุณมากนะครับ ทุกแรงใจแรงเชียร์นะครับ ไปแล้ววันนี้ก็ เอาจริงๆคือ ตามเนื้อเรื่องนะครับ Nergigante หรือไอ้ที่ปกคลิปที่เห็นนะครับไอ้ตัวนั้นอ่ะ มันเป็นตัวเหมือนเป็น signature ของภาคนี้นะครับ ซึ่งไอตัวไอบอลเนี่ยผมยังไม่ได้โหลดมา มันเป็น DLC เพิ่มเติมที่ต้องเสียเพิ่มประมาณ 700-800 บาท นะครับ ยังไงก็ขอเล่นภาคนี้ให้มันเคลียร์ก่อนละกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะผู้ชม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ผ่านทางไปผ่านทางมาสามารถกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์หรือกดปุ่มไหนก็ได้นะครับ และสามารถคอมเมนต์ให้กับเราเพื่อให้เราพัฒนาคลิป หรือมีอะไรอยากแนะนำอยากให้ปรับปรุง หรือมีของชิ้นไหนอยากแนะนำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลย แล้ววันนี้ผมเล่นดาบโล่เหมือนเดิมนะครับ โดยเจ้าดาบโล่ตัวนี้ที่มันติดหลังผมอยู่เนี่ยคือเป็นดาบโล่ที่ผมว่าค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันก่อนดีกว่าว่าดาบโล่ตัวนี้มันทำยังไงและ status ประมาณไหนเนาะไปดูกันโอเคครับไอตัวเจ้าดาบโล่เนี่ยครับมันจะเป็นของที่เหมือนจะไล่ตามเนื้อเรื่อง ถ้าผู้ชมนะครับหรือผู้เล่นมือใหม่หรือใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดมาเล่น Monster Hunter World ก็คือถ้าไล่ quest เนี่ยมันจะได้ตัวเนี้ย ไล่ไปเนี่ยเป็น2เป็น3ไปเรื่อยๆแบบล่าไอแดงล่าจนาร์แล้วก็ล่าถึงสุดท้าย Nergigante ที่จะเป็นคลิปวันนี้ นะครับความสวยให้3แต่ความแรงให้5เลย ไปล่ากันดีกว่าพูดพร่ำทำเพลงมากเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินโอเคเราไปล่า Nergigante กัน โอเคมาถึงรัง Nergigante แล้วนะครับเห็นหัวไวๆแล้วไอหัวทุย มา รุยกันดีกว่า ปึ๊บโดยรังของ Nergigante นะครับจะมีตัวที่ปีนหรือไม่ก็เป็นที่สไลด์อย่างนี้นี่สไลด์แล้วฟันเปิดก่อนได้เลยนะครับ แต่ชุดเกราะอะไรที่จะกันคำลงคำรามอะไรนี่น่าต้องศึกษาเพิ่มนะผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เจ็บเหลือเกิน เจ็บ กว่าไอแดงก็เองนี่แหละอุ้ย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  เทคโดนแต่เจ็บจุง เดี๋ยวอู้นี่เป็นไง คลิปก่อนๆไม่มีกาดนี่ไงคลิปนี้ก็ไม่มีกาดกาดโตอีกแล้ว โอ้ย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 เดี๋ยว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 อย่าอายอย่าให้อายเยอะอย่าให้อายเยอะ คลิปนี้ขอตายไม่เกิน1รอบนะ เดี๋ยวนะ นี่นะไอตัวพุฮิวเนี่ยถ้าเกิดว่า เราผ่าน quest ไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถได้ตัวนี้มา ตัวนี้ถ้าเกิดเรายืนแช่ไอตัวพุไอที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยเราก็จะมีการฮิวเลือดไป แล้วก็สามารถยืน fight กับมอนได้คนอื่นอาจจะเล่นพระคุมพระเคิมอะไรผมนี่เลย เอาโล่ถือยืนฮิวเนี่ยจ้องหน้าได้ปะนี่ นี่ดูดิดูดิ ดูดิผมเหมือนเป็นอมตะครับ มามีอะไรนี่ตั้งการ์ดโอ้โห นี่ผู้ชมไม่ต้องห่วงครับคลิปนี้ผมกาดแบบแน่นกาดแน่นมาก มานี่มานี่ ไม่ตีเลยกาดอย่างเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เล่นเห็นผมแล้วอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะครับผมโอ้ย ไงดูคลิปก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะครับผมก็เนี่ยแหละทำเต็มที่เดี๋ยว แป๊บนึงโอเค นี่ผมก็ทำเต็มที่นะโดยไอ้เจ้า Nergigante นะครับมันจะมีไอ้ขนเนี่ยสีขาวๆนี่เดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย นั่นแหละถ้าเกิดว่าเราถอนขนมันได้นะเราก็จะสามารถทำให้มัน KO ได้อุ้ยเรียบร้อยขี่ ไป เหมือนเดิมครับมี ดาบโล่นะครับจะ เก่งตรงที่แบบว่าเวลามันจะมีท่าพิเศษที่ผมชอบกระโดดกระโดดเนี่ยแล้วมันจะขี่หลังได้ง่าย แต่นี้ขนดำหมดแล้วนะ โดย Nergigante นะครับเอ้ยเดี๋ยวมันขอฟันก่อน โดยไอ้เจ้า Nergigante นะครับถ้าเกิดว่าไอ้ขนขาวน่ะขนงอกถ้าเราไม่ฟันไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นสีดำ ซึ่งมันจะเป็นเกาะหนาเราไม่สามารถตีแล้วมันติดต้องต้องอ่ะอุ้ยอุ้ยนี่ท่าไม้ตาย ท่านี้ถ้าเกิดว่าสยายปีกนะครับคนมีโล่ตั้งโล่เลยคนไม่มีโล่วิ่งไปให้ไกลที่สุด วิ่งแบบฉลบฉลับอย่างเงี้ย อย่าให้อายอย่าให้อายขอหน่อยขอหน่อย ใจเย็นใจเย็นวิ่งวนไปก่อน คงจะได้คลิปแบบ Fight or Flight อะสู้หรือหนี พอดูจากทรงแล้วหนีอย่างเดียวเดี๋ยว นี่ผู้ชมไม่ต้องห่วงครับโล่ผมหนามากถึงโล่ผมจะน้อยแต่หนาจริงดู ป๊าบป๊าบป๊าบ ลูกเล่นเล่นลูกเล่นอย่างเดียว ฮึบ นี่ไง พอผมใช้โล่เป็นก็โล่ ไม่หยุดไม่หย่อน กิ้งหลบกิ้งทำไมก็ไม่รู้เดี๋ยว อ๋อ โอ้ย โอ้โหกระโดดเฉยๆก็ยังทำดันโอ้ย เดี๋ยวดิ นี่แน่ อ่ะโอเค กินยาแป๊บหนึ่ง นะครับเจ้า Nergigante เนี่ยเห็นไหมไอ้ขนขาวๆน่ะพยายามเราะ ไปลุย map ต่อไปดีกว่าโอเคไอ้ที่บอกว่าย้าย map นะก็อยู่ map ข้างๆกันนะครับมาลุยต่อลุยต่อเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะขอตั้งทรงก่อนอุ้ยลืม โหวิ่ง stamina หมด ยังไง เพื่อนๆรักษา stamina ไว้ด้วยนะครับไอตัวหลอดเหลืองๆที่ผมเล่นจนหมดนี่แล้วผมก็ปักพูเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ผมเสียเปรียบหน่อยนึงเห็นไหมเนกันมันขนดำหมดแล้วอุ้ย มันแอนิเมชัน ไม่ได้จริงๆนี่มันท่านี้มันหุบปีกเข้าดิน เฮ้ยจึ๊บนี่เป็นไงโล่อย่างเท่นี่ โล่บวกพุนะครับเป็นอมตะ ยกเว้นท่าที่มัน burst แล้วตายไปเลยในทีเดียวอย่างนั้นอ่ะผมทนไม่ไหว นี่ น้ำลายยืดมันไม่มัน เดี๋ยวค่อยอธิบายขอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ทำไมน้ำลายยืดน้อยจังนะน้ำลายน้อยหรือยังไง เดี๋ยว ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เดี๋ยวตั้งหลักก่อนนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้ยหาง นี่ไงเล่าตีหนึ่งทีโล่หนึ่งครั้ง อุ้ย ตอนตีก็โล่ไม่ทัน ชาร์จ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นะ ไม่นะจ๊ะเดี๋ยวกินยาแม็กเลยโอเคโอ้ย เพิ่งกินยาเสร็จลดเลือดเลยเหรอเดี๋ยวนะ เอาตั้งหลักก่อนนะ อ่ะนี่ใส่แฟลชไว้ ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องนึง ตั้งหลักก่อนโอเคมา โดยเจ้าดาบโล่เนี่ยมันพิ้วที่สุดในเกมแล้วนะอันนี้ผมก็ฟังข้อมูลมาจากช่องอื่นทีนึง มุดหัวเหรอก้มหัวเหรอเดี๋ยว เอาแล้วทำไมตาย ฮึบเนี่ยทุกคนฮึบปรึ้งโอ้โห ถ้าไม่โล่นี่คือยังไงก็ไปหวันนะครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยว เลือกก่อนโอเค ถ้าไม่โล่นี่ยังไงก็ไปหวันนะโอ้ยเอาคนกำลังกินน้ำอยู่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อาจจะเดี๋ยว แอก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  โอเคมาพร้อมมาเล่นกันต่อเนกิกันเต้อุ้ยโอ้ย โอ้เมื่อกี้มันขี่นะ แก้งนี่ยังไหว อยู่เดี๋ยวขอตั้งท่าก่อน อุ้ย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  เหมือนผมจะตายไงไม่รู้อ่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันขอสไลด์สไลด์ แบบนี้นี่แหละมันต้องอย่างนี้ครับ เล่นมันต้องได้อย่างนี้ครับมันต้องขี่บ่อยๆ ขี่แล้วขี่อีกเราคือไรเดอร์ครับนี่ จิ้มจิ้ม คลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นผมฟ้อนเยอะแยะนะ Nergigante มันท่ามเยอะเหลือเกิน แล้วผมก็ไม่ค่อยช่ำด้วยไม่เป็นไรอย่างน้อยผมเกาะก็พอเนี่ยโอ้โหดูขนดิดูขน เนี่ยขนร่วงแล้ว ทุกคนผมมาถอนงอกหน่อยวะถอนงอกในกันหน่อยวะนี่ไง เห็นว่ามันติดช็อคติดช็อคนี่ติดอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เพิ่งคันลานอุ๊ยคำราม2 ครั้ง เอ๋ยได้เปรียบได้เปรียบแล้วครับได้เปรียบแล้วครับ โอเคไป map ต่อไปครับแต่ map ต่อตัวเจ้า Nergigante เนี่ยมันย้าย map ไม่ค่อยไกลนะครับไป ต่อไป map ลาวา let's go โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ในระหว่างที่นี่ก็เนี่ยครับผมต้องดื่ม cooling ก่อนนะ cool drink ก่อนเข้า map ลาวาไม่งั้นเลือดเราจะลดเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นสาระก่อนเจอเนกิกันอีกรอบแล้วกันมา นี่ไงขอฟ้อนก่อน ฟ้อนฟ้อน นี่ไงเฮ้ย เฮ้ยหูครึ่งหลอดแหละ อะไรนี้ นี่อุ้ยอุ้ยไม่อย่าตายนะ ไม่นะโอ้ยเกือบ ขอปากกูหน่อย เนี่ยอุ้ยมาสดชื่นอย่างเงี้ยเนี่ย มาดิ อุ้ยอุ้ยน้ำลายยืดทุกคนมาฟ้อนฟ้อนฟ้อนในที่สุดคลิปนี้ก็ได้ฟ้อนอุ้ย ยังไม่ทันสวยเลยยังไม่ทันจบนาฏศิลป์เลยอ้าวแล้วพูไปไหนอ่ะเฮ้ยเกมทุกคนครับพูผมหายแต่ผมไม่สน โอ้โห มันจะมีคลิปไหนมันจะไม่ว่าวเลยโอ๊ย ไม่นะ ไม่นะเนกิกันอย่าพึ่งวิสยายทำไมเรียบร้อยผมว่าผมร่วง ทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋าจ๋าอึบ อุ้ยตั้งอุ้ยแล้วอุ้ยไม่ได้เอ้ยโอ้ โห ว่าจะไม่ตายแล้ว โอเคแต่เลือดผมกับมานาเอ้ยกับไอตัว stamina ผมยังเต็มอยู่ไปลุยกันอีกรอบนึงนะครับผมจะพยายามไม่ตายแล้วนะขอโทษที โอเคนะครับสาระความรู้อีกสักหน่อยนึง นะครับก่อนเข้า map ลาวาเนี่ยมันจะมีเห็ดตัวทำ cool drink อยู่ เกมก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้นที่จะไม่ให้อะไรเลยนะครับมันก็จะทำ cool drink และเพื่อที่จะทำให้เราไม่ลดเลือดเลือดลด นะครับใน map ลาวา โอเคเรามา fight กัน Nergigante ต่อ ไอ้นี่ ไม่ค่อยดีเอานั่นแหละ เดี๋ยวจะมีพวกของจะจีปะถะอุ้ยทำไมขนดำขนาดนั้นน่ะ ไม่ถอนขนมาเอ้ยแล้วถ้าไม่ตายหรือฮึ โกงนะ โกงนะ โกงเกินนะ เนี่ยพอเราเสร็จ quest ไปเรื่อยๆ quest ของอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาถ้าเกิดเราเสร็จภารกิจไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีพวกของเงี้ยมาให้ใช้เนี่ยอย่างเช่นแบบสั่งเจ้าริโก้บอกเจ้าริโก้ฮิวเลือดให้หน่อย แบบพ่อจะตายแล้วหนูเอ้ยอุ้ย ไม่ใช่ดิต้องเป็นแม่จะตายแล้วหนูเอ้ยนี่มานี่มานี่ นี่ดูทุกคนดู ผม3 ครั้งแล้วนะแล้วผมก็โลได้ด้วย 4-5 ครั้ง ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคุยหรอกขอคุยหน่อยขอคุยอุ้ยอุ้ยเอาแยะเอาแยะ เอาแยะ เดี๋ยว อย่า ขอปักหน่อยโอเคไม่ใช่ ขอปักหน่อยมา ทีเนี้ยถ้าพุไม่หาย เราเจอกันหน่อย นี่มานี่ขอถอนขนหน่อยขนยาวแล้ว ขนยาวแล้วพอหนุ่มมานี่มานี่แล้วหันหลังให้อย่างเดียวเลย มานี่อุ้ย อย่าบิน บินแล้วไงบินอุ้ยหูทุกคนไม่นะ ไม่นะจ๊ะ มานะใจไม่นะจ๊ะเอ้ยนี่แต่เรามีพุเราฮิวเรื่อยๆโยกโยกเดี๋ยว ขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยเอาชัวร์เดี๋ยวจะตายอีกรอบวันนี้ ได้เวลา โอ้โหแล้วขนดำเฮ้ย จังหวะนี้น้ำลายยืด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  ฟันหน่อยก็ได้ฟันขอฟันหน่อยขอฟันก่อนขอฟันก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบช่วยชีวิต อาจจะนานหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมก็เล่นไม่ได้จะอุ้ยอุ้ยโลทันโลทันอาจจะเล่นไม่ได้เก่งมากแต่ก็ นี่ ยิงยิงอุ้ยมันมีนี่ มันมีนี่ล่วงเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเก็บแป๊บนึงนะ แป๊บนึงทุกคนกำลังฟ้อนเดี๋ยวเอ้ยโลทันนะเมื่อกี้ กระโดดไปกระโดดมานี่ขอเก็บก่อนมานี่ มาท่าไหนก็มาเหอะสยายปีกทุกคนตั้งโล่ โห stamina เกลี้ยง ถ้า stamina เราหมดถ้า stamina เราหมดนะครับเราจะตั้งโล่ไม่ได้หรือไม่ก็ยังโดน damage อยู่ที่เหลือที่หลงเหลือนะครับ โอเคย้าย map อีกครั้งแล้ว พยายามสู้ที่ map อื่นดีกว่า map ลาวาผมรู้สึกว่ามันร้อนแค่นั้นแหละ โอเคมากลับมา map เดิม จะเดินไปเดินมาทำไมมานี่ นี่ ผมแอบมีแนวคิดว่ามันถ้ามันย้าย map ได้มันมีหินอยู่นะเดี๋ยวผมลองดูดิ เดินไปนี่นี่นี่ทุกคนเห็นไอ้ชะงอกหินนี่ชะง่อนหินเมื่อกี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมหันไปดูแป๊บนึงนะเขาเล็งกันมันจะมาปะ จะมาปะ อุ้ยมันไม่มา เสียใจ จริงๆมันจะมีชะง่อนหินอยู่นะครับ มันสามารถทำเป็นเหมือนไอหินของไอคลิปที่แล้วอะอ้าวเจ็บบ่ เอ้าจะตายเหรอ อ้าวหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อ่ะอีกรอบนึงเอ้า แล้วหลับอยู่ใครไปปลุก เอ้ายังไม่ทำอะไรเลยโอ้โหเกม ผมไปทำอะไรคุณเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งเอ้าไม่ใช่บินไปไหน ฮัลโหลยูบินไปไหนกลับมาที่ภูฉัน มานี่ เอ้ยมีแฟดเขาเล่นแฟดกันครับเล่นแฟด พอดีพอดีเฮ้ยเก่งนี่มา ผมตีใส่แฟดนะผมตีใส่แฟดเนี่ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหได้ทั้งคนได้ทั้งแฟดโอ้โหนี่การคุ้มจัดมานี่ คุ้มเนาะขอคุ้มเนาะ เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเก่งอีกแล้วเดี๋ยวขอลอกเลาะขนหน่อยได้ไหม ฝันไม่โดนอีกแล้ว คลิปไหนคลิปนั้นฝันไม่เคยโดน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเนี่ย นี่มี slingshot อยู่เดี๋ยวจะเก็บ sling นี่มา ยังไงอีกลูกนึงมีแฟดอีกลูกนึงมานี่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 นี่เรียบร้อย ขนหลุดขนหลุดมานี่ถอนขนเสร็จก็ฟ้อน ถอนฟ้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 อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวฟ้อนขอฟ้อนกันขอฟ้อนอีกนิดนึงอีกนิดเย้ ผ่านแล้วทุกคน โอเคนะครับก็ขอจบคลิปไปกับการตายของเจ้า Nergigante นะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดูคลิปต่อไปดีกว่าว่าผมจะทำเกี่ยวกับอะไร ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการล่าของหรือก็อาจจะเป็นสู้กับมอนหลายๆตัวนะ มอนนี้ก็เก่งจริงนะ ก็ถือว่าสำหรับผมตึงมือเลยแหละไม่รู้ใครจะเล่นได้ยังไงนะครับ โอเคยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพื่อให้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับบ๊ายบายเจอกันทุกคน